ในปีพุทธศักราช 2569 ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการคมนาคมสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ หนึ่งในโครงการที่ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จับตามองมากที่สุดก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า รถไฟความเร็วสูง 3 สนามบิน เส้นทางที่วิ่งเชื่อมจากสนามบินดอนเมือง ไปยังสนามบินสุวรรณภูมิและยาวต่อไปจนถึงสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา จังหวัดระยองเส้นทางนี้ไม่ได้เป็นเพียงโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สะท้อนวิสัยทัศน์ของประเทศไทย ที่มุ่งหวังจะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการบินของภูมิภาค หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนการเดินทางระหว่างสนามบินทั้ง 3 แห่งนั้นเต็มไปด้วยความยุ่งยาก ดอนเมืองและสุวรรณภูมิต่างก็เป็นสนามบินหลักที่รองรับผู้โดยสารมหาศาลทุกปี ขณะที่สนามบินอู่ตะเภาก็ถูกวางแผนให้เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC การเดินทางระหว่างสนามบินเหล่านี้ด้วยรถยนต์ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง โดยเฉพาะเส้นทางจากกรุงเทพมหานครลงสู่ภาคตะวันออกที่รถติดเป็นประจำ ดังนั้นโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้จึงถูกผลักดันขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่รวดเร็ว สะดวกและเชื่อมต่อระบบคมนาคมของไทยเข้ากับมาตรฐานสากล รถไฟความเร็วสูง 3 สนามบินใช้เทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ล่าสุด ความเร็วออกแบบสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในการเดินรถจริงจะใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 200-220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและความเสถียร เส้นทางนี้ครอบคลุมระยะทางรวมประมาณ 220 กิโลเมตร เริ่มจากสนามบินดอนเมืองผ่านใจกลางกรุงเทพมหานครเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิและวิ่งยาวต่อไปยังสนามบินอู่ตะเภา ใช้เวลาเดินทางตลอดเส้นทางเพียงประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที ซึ่งหากเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ที่อาจใช้เวลามากกว่า 3 ชั่วโมง ก็ถือเป็นการลดเวลาได้อย่างมหาศาล สถานีหลักบนเส้นทางนี้ประกอบไปด้วยหอลายจุดสำคัญ เริ่มต้นที่สถานีดอนเมืองซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง จากนั้นผ่านเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อที่ถือเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรางของประเทศ แล้ววิ่งตรงไปยังสถานีสุวรรณภูมิที่อยู่ใต้ดินเชื่อมต่อโดยตรงกับอาคารผู้โดยสารหลัก ก่อนจะเคลื่อนขบวนต่อไปยังสถานีชลบุรี สถานีพัทยา และสุดท้ายที่สถานีอู่ตะเภาซึ่งถูกออกแบบให้เป็นสถานีขนาดใหญ่รองรับทั้งผู้โดยสารในประเทศและต่างประเทศ การออกแบบขบวนรถไฟนั้นทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในตู้โดยสารถูกแบ่งออกเป็นชั้นมาตรฐานและชั้นพรีเมียม ที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตั้งแต่ Wi-Fi ความเร็วสูงหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวไปจนถึงระบบชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีโซนพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่จากผู้โดยสารเครื่องบิน ในด้านการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีโครงการนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างมหาศาล พื้นที่ตามแนวเส้นทางโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีและระยอง ได้รับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมศูนย์การค้าและนิคมอุตสาหกรรมนอกจากนี้ยังช่วยให้เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ก้าวหน้าไปอีกขั้นเพราะการเดินทางที่รวดเร็วจะดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามามากยิ่งขึ้น สำหรับนักท่องเที่ยวรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบินคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ นักท่องเที่ยวที่บินมาลงดอนเมืองหรือลงสุวรรณภูมิ สามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงไปถึงพัทยาได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ทำให้พัทยากลายเป็นจุดหมายที่เข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิมมหาศาล ขณะเดียวกันสนามบินอู่ตะเภาซึ่งกำลังถูกพัฒนาให้เป็นสนามบินนานาชาติเต็มรูปแบบ ก็จะกลายเป็นประตูเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ชายฝั่งตะวันออก นักท่องเที่ยวจากยุโรปหรือจีนสามารถบินตรงมาที่อู่ตะเภาและต่อรถไฟเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ยังถูกออกแบบให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง การใช้รถไฟไฟฟ้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินพาณิชย์ในระยะสั้น ระบบรางและสถานีต่างๆ ใช้พลังงานไฟฟ้าที่มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาสถานีบางแห่ง นับเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ตอบโจทย์เป้าหมายของประเทศไทยในการลดมลพิษและรักษาสิ่งแวดล้อม ในปี 2026 เมื่อการเดินรถเชิงพาณิชย์เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ ภาพที่ผู้คนได้เห็นก็คือความสะดวกสบายและความทันสมัย รถไฟความเร็วสูงสีขาวล้ำสมัยแล่นออกจากสถานีด้วยความเงียบและรวดเร็ว บรรยากาศในสถานีเต็มไปด้วยผู้โดยสารทั้งชาวไทยและต่างชาติที่กำลังรอเดินทาง บางคนเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความรวดเร็วในการประชุม บางคนเป็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยและกำลังมุ่งหน้าสู่ชายหาดที่พัทยา บางคนเป็นครอบครัวที่เดินทางเพื่อพักผ่อนช่วงวันหยุด ทุกคนต่างสะดวกและประทับใจกับระบบการเดินทางใหม่ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตไปโดยสิ้นเชิง สำหรับประเทศไทยโครงการรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบินไม่เพียงแค่สร้างความสะดวกในการเดินทาง แต่ยังเป็นเสมือน ประตูสู่อนาคต ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์และการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน การเชื่อมต่อ 3 สนามบินเข้าด้วยกันทำให้ไทยสามารถรองรับผู้โดยสารจากทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่เดินทางเพื่อธุรกิจหรือการพักผ่อน นอกจากนี้โครงการยังสร้างงานนับหมื่นตำแหน่ง ทั้งในช่วงก่อสร้างและการดำเนินงาน ตั้งแต่พนักงานวิศวกรช่างเทคนิคพนักงานบริการไปจนถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่างโรงแรม ร้านอาหารและการท่องเที่ยวเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โดยรอบ เมื่อมองในภาพใหญ่รถไฟความเร็วสูง 3 สนามบินยังช่วยเชื่อมโยงประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต เส้นทางนี้มีศักยภาพที่จะต่อยอดเชื่อมกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงไปยังลาว กัมพูชาและจีนตอนใต้หากโครงการเหล่านั้นพัฒนาสำเร็จ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการเดินทางทางรางที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ตลอดเวลาที่ผ่านมาโครงการนี้ได้รับทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์ แต่เมื่อถึงปี 2026 ความฝันก็กลายเป็นจริงภาพของขบวนรถไฟความเร็วสูงที่แล่นฉิวบนรางระหว่างกรุงเทพมหานคร และชายฝั่งตะวันออกเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของประเทศไทยในการสร้างสรรค์โครงสร้างพื้นฐานระดับโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการเดินทาง ยุคที่ผู้คนสามารถเชื่อมต่อสนามบินหลักทั้ง 3 แห่งของประเทศได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ยุคที่นักท่องเที่ยวเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้รวดเร็ว ยุคที่นักธุรกิจสามารถเดินทางไปประชุมจากกรุงเทพมหานคร ถึงระยองได้ภายในชั่วโมงเดียว และยุคที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคอย่างแท้จริง